สวัสดีค่ะทุกคน ปุ้ยเองนะคะ เงียบเลย ปุ้ยไหน <laughs> ช่างมันเถอะเอาล่ะ อันนี้คือคลิปสาธิตวิธีการแต่งหน้า ซึ่งก็ไม่ได้มาทำแบบไร้สาระนะ คือพรุ่งนี้มีงานไง สัมภาษณ์นายฝรั่งแต่เช้าเลย ซึ่งปุ้ยก็เป็นคนตื่นตรงเวลาซะด้วยสิ <laughs> ไม่ตรงเวลา ขี้เกียจจะตื่นตอนเช้า ซึ่งเราก็ตามหามานานในสิ่งนี้ ก็คือเครื่องสำอางที่ดีพอที่จะมาใช้กับหน้า <laughs> ที่กำลังจะสวยของปุ้ยนะคะ คือเครื่องสำอางอันเนี้ยปุ้ยค้นพบแล้วว่าสามารถทาได้ โดยที่ลงไปเลยแต่งไปเลยตั้งแต่ตอนนี้สามทุ่มแอะ เริ่มกันเลยดีกว่า เออ นางเอกของอ้อย เลิศเวอร์ตัวเนี้ย love สุดๆ Time Balm Foundation นั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คือรองพื้นที่จะช่วยในการปกปิดริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำนะคะ วิธีการใช้ก็คือเอามือรูดไปอย่างนี้ เห็นไหม ขวดมันกว้างอะ่ะ แล้วก็ ลูบปะ ประโยชน์ของมันก็คือ เนี่ย ไม่อุดตัน แล้วก็ช่วยบำรุงด้วยในขณะที่เราแต่งหน้าแล้วก็ปกปิดหน้าของเราก็คือ จะไม่ทำให้ก่อเกิดสิวระหว่างวันนะคะ หรือว่าอย่างที่ปุ้ยบอกเนี่ย แต่งหน้านอน ก็ไม่เกิดสิวอะ ชอบ และมาต่อกันที่ นี่เลยค่ะ Time Balm Concealer เรียกได้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอันนี้ก็ต้องมี Foundation มาคู่กันค่ะ อันนี้ก็คือ Concealer ที่นอกจากจะช่วย ปกปิดจุดฝ้ากระความด่างดำบนใบหน้าของเราแล้วเนี่ย และทริคของมันก็คือ จะต้อง ใช้สีที่มีเบอร์เข้มกว่าผิวจริงเรา เพื่อความไม่โดดออกมานั่นเองค่ะ tap เหมือนกันค่ะ ถามว่าทำไม ทำไมต้อง tap ทำไมฉันไม่ลากไปเลย เพื่อความรวดเร็ว ก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะคะ การ tap เนี่ยจะทำให้ คอนซีลเลอร์เนี่ยซึมสู่ผิว แล้วมันจะทำให้ ไม่เป็นคราบ ไม่เป็นปื้นเวลาที่เราทาแบบถากไปอย่างนี้นั่นเอง อย่างนี้นะคะ โอเค ค่ะ และเมื่อหน้าใสเรียบร้อยแล้ว ทำไม ป่วยหรือเปล่า ทำไมแก้มไม่มีสีเลย นี่มาต่อกันที่อันนี้เลย Sanic อันนี้นะคะขอบอกเลย อ้อยบอกเลย <laughs> ว่าติดทนติดนานไม่เลือนลางเลยจริงๆนี้ค่ะ แต้มไปค่ะ แก้มแดงปากอย่าซีด ทาเลยค่ะ อ้าวงง สกปรกหรือเปล่า ไม่ใช่คนสกปรก แต่ว่ามันทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ทาปากได้ด้วย เก๋อีกแล้ว และต่อมา Sexy Mama Translucent Powder คืออะไร ไม่เนี่ย คืออะไร แป้งโปร่งแสงนั่นเองค่ะ แถบอย่างนี้วิธีการทา การที่ทาแป้งโปร่งแสงดีตรงที่ว่ารองพื้นที่เราทาไปเนี่ย จะไม่เพี้ยนค่ะ สีจะเหมือนเดิม อืม ก็มาต่อที่อันนี้เลย Meet Matte Nude นี่นะคะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องเคาะออกก่อน เพราะว่าเม็ดสีมันแน่น เวลาที่เราทาไปที่เปลือกตาเวลา blend มันจะบางทีถ้าเราไม่โปรพอเนี่ย สีมันจะไม่กระจายตัว เก๋ไปกว่านั้น palette หนึ่งทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ทาได้แค่ตานะ ทาคิ้วแล้วก็ทำเป็น shading หน้าได้ด้วย เพราะว่ามันสีมันค่อนข้างคุมไปในโทนเดียวกันเห็นไหมคะ แล้วมาต่อกันที่ นี่ The Body Builder นั่นเองค่ะ ที่สำคัญกันน้ำค่ะ ทาไปนี่ฝนตก เรียกได้ว่าเป็นนางเอกได้เลย ร้องไห้ ตาไม่เปลอะ วิธีการปัดนะคะ ก็คือเราจะมองลง เราจะเน้นที่โคนขนตา แล้วก็ทำขยี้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 อย่างนี้ แล้วก็ปัด ช้าๆ และสิ่งนี้ บาฮามามามา วิธีการใช้คือนี่เลย เคาะ นิดนึง และแตะ การแตะเนี่ยทำให้สีเนี่ยมันกดลึก และใช้แปรงอันนี้ค่ะ เบลน สีสุดท้าย นี่เลย Prime Your Parker สี Coco My Coconut พิเศษยังไง พิเศษสุดๆ คือช่วยให้ปากเนี่ยดูอวบอิ่ม สดชื่น 안녕하세요 สวยแล้วก็จะนอนละ ไปโม เชื่อไหมปุ้ยสวยได้ภายในห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่ง ตาย สวยเนาะ สวยอะ ไปดีกว่า สวยไง เอาวินวินวิน ไปปากซอยค่ะ ฟาวเดชั่นแล้วก็คอนซีลเลอร์แต่งหน้านอนได้ไม่เป็นสิว เออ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 ลืมบอกไป ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันแล้วก็จำไม่ได้เนี่ย ตามได้ที่นี่เลยนะคะ